ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ มาริโอ้มอเตอร์ ครับรถสวยระดับที่1ครับวันนี้นะครับผมพบกับโดมอน มาริโอ้มอเตอร์ อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับพบกับผมนะครับผมกับรถ Dual White นะครับผมเป็นในส่วนของตรีมสีขาวนั่นเองครับ มาที่คันแรกนะครับผมจะเป็นในส่วนของ Honda City นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 1.5S ปี 2014 นะครับผมคันนี้ถือว่าขาวใสบริสุทธิ์มากนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ คันนี้เนี่ยบอดี้นะครับผมแล้วก็สีเนี่ยเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับไม่ได้มีการทำสีมาเลยเพราะว่าจากที่ผมดูเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวรอยขนแมวนะครับ โอเคครับมาในส่วนของตัวไฟหน้าเลยนะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นในส่วนของตัว multi-reflector นะครับผมเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นรถในส่วนของตัวปี 2014 เนี่ยน่าจะยังไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวแต่งซึ่งลูกค้านะครับผมสามารถไปแต่งเพิ่มได้หรือซื้อมาติดเพิ่มได้นะครับแล้วก็สามารถติดในส่วนของตัว Daylight ได้ถ้าลูกค้าต้องการนะครับกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะครับผมกระจกนะครับผมทุกบานเดิมหมดเลยนะครับผมจากโรงงานครับเอาละครับมาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างครับตัวล้อนะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นล้อเดิมนะครับผมจากโรงงานเลยเป็นล้ออัลลอยครับขนาดนะครับผมคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่15 นิ้วนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นปี 2014 นะครับผมจะไม่มีไฟเลี้ยวที่โคมนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวในส่วนของตัวแก้มนั่นเองนะฮะ ด้านในนะครับผมตกแต่งมานะครับตามสไตล์ของ Honda นะครับผม ตัวด้านในเป็นสีครีมนะครับผมแล้วก็มีสีดำตัดเล็กน้อยนะครับ เบาะนะครับผมที่ให้มาตัวนี้เป็นตัว S ก็จะได้เป็นในส่วนของตัวเบาะหนังสีครีมด้วยนะครับทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผม Honda City นะครับเป็น 1.5S นะครับปี 2014 นะครับผมเปิดราคาอยู่เพียงแค่ 349,900 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งจะผ่อนประมาณเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับซึ่ง จากที่ผมดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าสภาพโดยรวมนะครับผมโอเคด้วยนะครับก็เป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายๆสบายๆนะครับในกรุงเทพเอาละครับมาดูในส่วนของทางด้านขวาของผมบ้างนะครับผมเป็นสีขาวเหมือนกันเลยนะครับแต่คันนี้จะเป็นปี 2018 ครับเป็น Nissan Note นะครับผม 1.2 VL นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำออกมาแล้วเป็น รุ่นที่ยอดนิยมมากๆนะครับ ซึ่ง body ภายในเขานะครับผมห้องโดยสารนะครับค่อนข้างที่จะกว้างมากๆแล้วก็ตอบโจทย์แก่การใช้งานในยุคปัจจุบันมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อาชีพเกี่ยวกับพวก ส่งของนะครับผมหรือว่าใช้ขนสัมภาระต่างๆเนี่ยหรือว่าการเดินทางต่างๆเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับการขับขี่ก็ถือว่าโฉบเฉี่ยวมีลูกเล่นมากมายนะครับเอาละครับมาดูในส่วนของตัวไฟกันบ้างครับตัวไฟนะครับผมเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ครับมีไฟ daylight นะครับผมคาดทางด้านบนมาให้ครับกระจังหน้านะครับผมเป็นโค้งตัว U นะครับผมก็เป็นโครเมียมเลยนะครับ ทั้ง2ด้านเลยนะฮะมีตัวไฟตัดหมอกติดเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ สีนะครับผมแล้วก็ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีขาวดำนะครับผมตัดกันไปนะครับก็ถือว่าสวยนะครับผมดีไซน์ถือว่าโอเคมากๆนะฮะไม่มีไฟเลี้ยวนะครับผมที่แก้มนะครับผมแต่ว่าจะขึ้นมาอยู่ในส่วนของตัวกระจกนะครับกระจกก็เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าครับก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ ในส่วนของตัวล้อครับตัวล้อเนี่ย สำหรับคันนี้นะครับผมเป็นล้อที่มีการเสริมแต่งขึ้นมานั่นเองเพื่อให้ ดูสปอร์ตนะครับคันนี้จะเป็นล้อ 15 นิ้วนะครับซึ่งตอนนี้จะเป็น 16 นิ้วขนาดไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับอันนี้จะรัดด้วยยาง 195/55 นะครับตัว fitment เนี่ยก็1กำปั้นเหลือๆนะครับเข้าออกสบายแต่ว่าตัวนี้เนี่ยใส่ไม่ได้เลยเนาะ ก็แล้วแต่การใช้งานของลูกค้าครับถ้าลูกค้าชอบคันไหนนะครับ ตัวนี้จะมีคิ้วกันศาสตร์นะครับผม มาให้เป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเป็นกระจกเดิมนะครับ ภายในครับออกแบบมาเนี่ยค่อนข้างกว้างอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะฮะ อันนี้นะครับผมเป็นโดยสารสีดำนะครับผมแล้วก็มีเบาะนะครับผมเป็นเบาะผ้าสีดำ เป็นลายสีขาวคาดนะครับทรงกึ่ง bucket seat ถือว่าค่อนข้างที่จะ ครบนะครับในส่วนของของแต่งนะครับ แล้วก็ ข้างหลังเนี่ยถือว่ากว้างมากๆนะครับ ด้านผู้โดยสารเนี่ยก็ถือว่ามีการเสริมขึ้นมาให้มันสูงขึ้นนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมทางร้านเรานะครับเปิดราคานะครับอยู่เพียงแค่ 399,900 บาทเท่านั้นเองครับ ผ่อนเพียงประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ทั้ง2คันนี้นะครับผมแตกต่างกันนะครับผมเพียงแค่ปีเท่านั้นเองนะครับซึ่งจะห่างกันอยู่4ปีนะฮะก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับว่าสนใจเป็น Honda หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Nissan นะครับซึ่งของแต่งแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยก็จะมีการแตกต่างกันไปนะครับราคาเนี่ยถือว่าผ่อนใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ทางเราเนี่ยจะมีทีมงานและก็แอดมินคอยดูแลอยู่นะครับ และหมดห่วงครับด้วยการรับประกันจากทางร้านเราทั้ง2คันนะครับสูงสุดถึง10ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรครับและยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด24ชั่วโมงด้วยครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ทางเรายังมีบริการนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆ ภายในรถให้ทุกระยะ 10,000 กิโลเมตรให้กับลูกค้าด้วย ตรงนี้เนี่ยถือว่าลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมม่อนมาริโอ้มอเตอร์นะครับ และทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นสีอะไรนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ